ต่อกันที่อีกหนึ่งหน่วยงานที่มีการบริหารจัดการเรื่องของพลังงานอย่างคุ้มค่าเราไปถึงเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีเยี่ยมก็คือ PEA หรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะล่าสุดได้รับรางวัลตราสัญลักษณ์ G-Green ระดับประเทศประจำปี 2567 ค่ะรับรางวัลทั้งสิ้น 495 แห่งนะคะนอกจากนี้ยังได้รับการรับรองตราสัญลักษณ์ G-Green ประจำปี 2567 ระดับดีเยี่ยมระดับประเทศจำนวน 61 แห่งอีกด้วยไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันค่ะ
นายจตุพร บุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัลตราสัญลักษณ์ G-Green ระดับประเทศประจำปี 2567 โดยมีนางสาวภูสุดา สงคศิริ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมงานและผู้แทนหน่วยงานของ PEA รับมอบกิตติบัตรณโรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะกรุงเทพ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้ดำเนินโครงการพัฒนาสำนักงาน PEA ให้เป็นสำนักงานสีเขียวตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 ได้รับรางวัลทั้งสิ้น 495 แห่ง และในปี 2567 PEA ได้รับการรับรองตราสัญลักษณ์ G-Green ประจำปี 2567 ระดับดีเยี่ยมระดับประเทศจำนวน 61 แห่งจากกรมการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติองค์กรที่ผ่านการประเมินและได้รับรองตราสัญลักษณ์ G-Green ด้านการผลิตการบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้เป็นแบบอย่างที่ดีและสร้างแรงบันดาลใจในการนำไปพัฒนาให้กับองค์กรต่อไปโดย PEA สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ 3,005.48 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า